ซึ่งทาง NocNoc เองเนี่ยล่าสุดที่ไปมาเนี่ยเขาให้ทางเพจเข้าไปทำเป็น training ครึ่งวันนะครับก็คือ สาม ชั่วโมงบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับด้วย topic ของ Data Storytelling Technique
ถ้ามันจะต้องมี dramatic element นิดหน่อยเลยเมื่อกี้ครับ อันสุดท้ายคือเราใช้ภาพเป็นตัวหลัก อันนี้ไม่ได้พูดแน่ๆ ตรงนี้คือเรื่อง data visualization นะครับ มันก็เลยต้องเอามาทำในสิ่งที่เรียกว่า presentation
เพราะทุกที่มี Present PRACT Me Event ออกไปเล่นข้างนอกกัน จะพาทุกท่านไปดู Presentation ที่มากกว่า PowerPoint ครับ ถ้ามีเวลาไม่ถึง หนึ่ง วันจะสามารถทำ training ได้ไหม นี่ อันนี้เป็นคำถามที่เข้ามาใน inbox บ่อยมากครับ แล้วก็ในวันนี้จะมาตอบให้ว่า ทำได้นะครับ คือต้องเท้าความก่อนว่าของเพจเนี่ยครับจะมี in-house training อยู่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือเป็น customized in-house training หมายความว่า ทางผมจะขอรับ brief มาก่อนว่าทางองค์กรเนี่ยต้องการให้มันมีเนื้อหาประมาณไหน หรือว่ามี pain point อะไรที่ต้องการแก้ไขในเชิงของการนำเสนอ การคิดการออกแบบ หรือแม้กระทั่งการนำเสนอผ่านตัวบุคคล การพูด public speaking ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับองค์กรสามารถ feel free ที่จะบอกทางเพจมาได้เลยว่าต้องการที่จะให้ training ที่เป็น customize เนี่ย ไปตอบโจทย์อะไรบ้าง โดยปกติแล้ว customize training นะครับก็จะเป็น หนึ่ง วันนะครับวันครึ่งหรือ สอง วันเต็มโดยประมาณนะครับโดยจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าทางองค์กรเองไม่ได้มีเวลามากพอขนาดนั้น ไม่ได้มีเวลา หนึ่ง วัน สอง วัน วันครึ่ง มีแค่ครึ่งวัน สาม ชั่วโมงทำ training ได้ไหม คลิปนี้จะเป็นการตอบให้ครับว่าใน training ของเพจเนี่ยจะมีอีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่า bite size on demand bite size on demand เนี่ยครับล่าสุดที่ไปให้ก็คือ NocNoc นะครับจริงๆ NocNoc เนี่ยเเราเคยทำ bite size on demand กันแล้ว หนึ่ง ครั้งในปีที่แล้วนะครับเป็นการทำเป็นออนไลน์ แต่รอบนี้เป็น on-site ครับได้มีโอกาสไปที่ออฟฟิศของทาง NocNoc ด้วยนะครับ Bite Size on Demand จะเป็น training แบบเลือกโมดูลจากที่ทางเพจมีอยู่ คือทางเพจเนี่ยจะมีโมดูลเนื้อหาให้นะครับ แล้วเป็นเนื้อหา โมดูลละ สาม ชั่วโมง ซึ่งอันนี้ก็จะสามารถ on demand ได้กับทางองค์กรด้วยนะครับ ซึ่งทาง NocNoc เองเนี่ยล่าสุดที่ไปมาเนี่ยเขาให้ทางเพจเข้าไปทำเป็น training ครึ่งวันนะครับ ก็คือ สาม ชั่วโมง บ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับ ด้วย topic ของ Data Storytelling Technique ตัวเนื้อหาตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการเรียนทีละ point ย่อยทีละเรื่อง คือโดยคอนเซปต์ของ Bite Size Class ที่ทางเพจมีเนี่ยเราจะไม่ได้กวาดเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราจะเจาะเลยว่าโอเค เรื่องนี้เท่านั้น สาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับทางองค์กรที่โอเค ไม่ได้มีเวลาเยอะมากนักนะครับ ก็ตัว Bite Size On Demand นี่แหละจะเป็น training ที่ครึ่งวันทำได้ครับ ทีนี้กลับมาที่ NocNoc การ training ครั้งล่าสุดนะครับที่ได้ไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเรื่องของ Data Storytelling Technique เนื้อหาจะเป็นการบรรจบกันครับระหว่างการใช้ข้อมูลและการเอาเทคนิคในการเล่าเรื่องมานำเสนอข้อมูลนั้น คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยข้อมูลเพียวๆเนี่ยครับ Data เพียวๆเนี่ยมันจะไม่ทำให้เกิดอะไรเลย เพราะว่าตัว Data เนี่ยมันจะมีความเป็นกลางสูงมาก ดังนั้นในการในความเป็นกลางตรงนี้ครับมันมันทำให้คนที่เห็น Data เนี่ยสามารถตีความไปต่างๆ นานาได้ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับที่ผู้นำเสนอต้องการจะบอก ดังนั้นเทคนิคที่เรียกว่า Data Storytelling เนี่ยมันเลยเอาหลักการของการเล่าเรื่องมาใช้ เพราะว่าการเล่าเรื่องเองเนี่ยครับมันอยู่อีกขั้วหนึ่งของการนำเสนอเลย ถ้าเทียบกับ Data คือซ้ายนะ Data Storytelling คือขวา Storytelling หรือว่าการเล่าเรื่องนะครับมันจะอุดมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก มันจะเต็มไปด้วยสิ่งที่เราต้องการอยากจะให้มันเกิดขึ้นในเชิงของการเหนี่ยวนำโน้มน้าวใจ การนำเสนออารมณ์ความรู้สึกที่ Data เฉยๆทำให้ไม่ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นการนำเสนอเราไม่ได้พูดกันแค่ Story ครับเราไม่ได้เล่านิทานให้กันฟัง เราไม่ได้เริ่มต้นว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดังนั้นจุดบรรจบของทั้งสองขั้วเนี่ยมันเลยเกิดขึ้นเป็น Data Storytelling Technique ที่เราจะเอาหลักการในการเล่าเรื่อง การวางโครงแบบการเล่าเรื่องมาใช้ในการนำเสนอ Data อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นเป็นอาวุธลับก็ได้ครับสำหรับคนนำเสนอ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะนำเสนอ Data ได้อย่างน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถนำเสนอ Data ที่มันดูน่าเบื่อมากเลย ให้มันน่าสนใจได้ เราก็สามารถทำให้คนดูคนฟังตามกับเราไปได้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยครับ ใน training ครั้งนั้นนะครับ Bite Size on Demand นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทาง NocNoc ด้วยนะครับที่ให้โอกาสทางเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับได้เข้าไปทำ Bite Size on Demand ในครั้งนี้นะครับครั้งแรกปีที่แล้วที่เราเจอกันเป็นออนไลน์จะเป็นเรื่องของ Data Visualization นะครับรอบนี้เรามาเจอกันอีกทีด้วย Data Storytelling Technique น่าจะเป็นอีก step หนึ่งของเรื่อง Data นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกความตั้งใจนะครับของทุกท่านที่เข้ามาทั้ง สามสิบ ท่านเลยนะครับผม แต่เรายังไม่จบเพราะว่าเรายังมีอีก session หนึ่งรออยู่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ persuasion แล้วก็ pitching presentation ครับ ยังไงฝากน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนครับผม ขอบคุณโอกาสครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้า แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้เข้ามาเจอกันใน Bite Size on Demand ที่เกิดขึ้นไปนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วกันครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ PRACT Me Event ครับผมวันนี้สวัสดีครับ